ลองนึกภาพตามกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้านโยบายภาษีครั้งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาพุ่งเป้าไปที่อุตสาหกรรมยาโดยตรงเลย วันนี้เราจะมาทำสิ่งที่เรียกว่า stress test หรือการทดสอบแรงกระแทกกันครับ เพื่อดูว่าบริษัทยายักษ์ใหญ่เจ้าไหนจะยืนหยัดอยู่ได้ แล้วเจ้าไหนที่อาจจะต้องเจ็บตัว
เรื่องนี้มันใกล้ตัวกว่าที่คิดนะครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งใหญ่นี้เนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงแล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างทั้งความเสี่ยง และก็โอกาสมหาศาลกับนักลงทุนเลยทีเดียวคำถามที่สำคัญจริง ๆ เลยไม่ใช่แค่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่คือแล้วเราจะวัดผลกระทบของมันได้ยังไงล่ะ
เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองนึกถึงการทดสอบการชนของรถยนต์ดู แต่ครั้งนี้เราจะเอามาใช้กับผลประกอบการของบริษัทนี่แหละครับ คือหัวใจหลักของแบบจำลองที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เพื่อหาคำตอบว่าบริษัทไหนกันแน่ที่จะทนแรงกระแทกจากกำแพงภาษียาได้ดีที่สุด แล้วที่น่าสนใจก็คือ เพื่อให้เห็นภาพที่ครบถ้วนที่สุดเนี่ย แบบจำลองนี้เขาไม่ได้มองแค่มุมเดียวนะครับ แต่จำลองสถานการณ์ที่เป็นไปได้ออกมาถึง 3 รูปแบบเลย ตั้งแต่แบบที่เรียกว่าเลวร้ายที่สุด ไปจนถึงสถานการณ์ที่มีเงื่อนไขพิเศษเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
โอเคครับ มาดูกันทีละขั้นเลย นี่คือ 3 แกนหลักของการวิเคราะห์ของเรานะครับ อันแรกเลยคือ full tariff หรือภาษีเต็มอัตรา อันนี้คือสถานการณ์ที่หนักที่สุดเลย ถัดมาคือ partial tariff หรือผลกระทบแบบครึ่งครึ่งๆกลางๆ และสุดท้ายซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ คือสถานการณ์ที่มีการยกเว้นให้กับบริษัทบางกลุ่มเป็นพิเศษ
แล้วในบรรดาสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมีปัจจัยอยู่ตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลย ซึ่งก็คือแนวคิดที่เรียกว่า proof of build หรือแปลตรงๆก็คือหลักฐานของการสร้าง นี่แหละครับ คือตัวแปรที่จะชี้เป็นชี้ตายเลยว่า ใครจะเป็นผู้ชนะ และใครจะกลายเป็นผู้แพ้ในเกมนี้
แล้วคำถามคือใครกันล่ะครับที่เข้าเกณฑ์ที่ว่านี้ ในแบบจำลองนี้เนี่ยเขาชี้เป้าไปที่ 3 บริษัทใหญ่เลยครับ นั่นก็คือ Johnson Johnson Eli Lilly และ Merck เหตุผลก็ง่ายๆเลย เพราะทั้ง 3 บริษัทนี้มีการลงทุนสร้างโรงงานในสหรัฐอเมริกาแบบจริง ๆ จังๆ ที่จับต้องได้
เอาละครับ พอเราเข้าใจภาพรวมของสถานการณ์ต่างๆ แล้ว ก็ถึงเวลามาดูสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือตัวเลขครับ เราจะมาดูกันว่ามันส่งผลกระทบต่อกำไรต่อหุ้น หรือที่เรียกกันว่า EPS ของแต่ละบริษัทมากน้อยแค่ไหน ตารางนี้คือบทสรุปของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ลองดูที่คอลัมน์ full หรือภาษีเต็มอัตราก่อนนะครับ จะเห็นเลยว่าตัวเลขติดลบกันทั่วหน้า แต่มีบางบริษัทที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษเลย อย่าง AstraZeneca ที่กำไรอาจจะหายไปถึง 18%เลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ลองเลื่อนสายตาไปดูคอลัมน์ขวาสุดที่เขียนว่า Exempt สิครับ จะเห็นว่ามี 3 บริษัทที่ตัวเลขเป็น0 0%เลยนะครับ นี่แหละครับ คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดของข้อมูลชุดนี้ ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา มันคือภาพสะท้อนความเสี่ยงที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับสำหรับบริษัทที่ไม่มีสถานะผู้สร้างอย่าง AstraZeneca ที่อาจจะต้องเห็นกำไรของตัวเองลดลงไปกว่า 18%เลยนะครับ
แล้วพอมาดูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย โอ้โห
มันตรงกันข้ามแบบคนละเรื่องเลยครับ นี่คือภาพของฝั่งผู้สร้าง กำไรของ Johnson Johnson ไม่ได้รับผลกระทบเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว คือเป็นศูนย์เลย ในสถานการณ์ที่ได้รับการยกเว้น มันเหมือนมีเกราะป้องกันที่สมบูรณ์แบบเลยครับ
จากตัวเลขที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย มันเหมือนกับว่าบริษัทต่างๆ ถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับ คือกลุ่มที่ได้รับการปกป้อง กับอีกกลุ่มที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงแบบเต็มๆ ใช่เลยครับ ผลการวิเคราะห์นี้มันขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากจริง ๆ ฝั่งหนึ่งก็คือกลุ่มผู้สร้างที่เหมือนจะมีเกราะกำบังอย่างดีเลย ส่วนอีกฝั่งก็คือกลุ่มผู้นำเข้าที่เปรียบเสมือนว่ากำลังยืนอยู่ท่ามกลางพายุเลยครับ ดังนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยก็คือ ความเสี่ยงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทขายยาที่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าสร้างยาที่ไหนต่างหากคำนี้สำคัญมากเลยครับ สร้างที่ไหน ทีนี้การวิเคราะห์ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษนะครับ แต่มันสามารถนำไปสู่การวางกลยุทธ์ที่เอาไปปรับใช้ได้จริง เพื่อเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เริ่มกันที่กลยุทธ์แรกสำหรับใครที่เน้นความเสี่ยงต่ำหรือเป็นสาย conservative นะครับ แบบจำลองนี้ก็เหมือนจะชี้ทางที่ค่อนข้างชัดเจนเลยคือ อาจจะต้องให้น้ำหนักกับกลุ่มผู้สร้างมากหน่อย เพราะดูเหมือนว่าพวกเขาจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะรอดพ้นจากพายุลูกนี้ไปได้ แต่ถ้าใครเป็นสายที่เรียกว่า event driven หรือว่าชอบเก็งกำไรตามข่าว โอ้โห กุญแจสำคัญเลยก็คือต้องจับตาทุกประกาศที่เกี่ยวกับการก่อสร้างในสหรัฐให้ดีเลยครับ เพราะข่าวแค่ชิ้นเดียวเนี่ยสามารถเปลี่ยนสถานะของบริษัทจากกลุ่มเสี่ยง มาเป็นกลุ่มปลอดภัยได้ในชั่วข้ามคืนเลย แล้วข่าวแบบไหนล่ะที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ ก็อย่างเช่น รายละเอียดของกฎเกณฑ์จากทำเนียบขาวว่าจะยกเว้นภาษีให้ใครบ้าง หรือข่าวเฉพาะของบริษัทเลยว่า มีการวางศิลาฤกษ์โรงงานใหม่ในสหรัฐหรือยัง หรือแม้แต่การเซ็นสัญญาการผลิตในสหรัฐ ข่าวพวกนี้แหละครับที่จะเป็นตัวชี้วัดเลยว่า สมมติฐานของแบบจำลองนี้ มันจะแม่นยำแค่ไหน แล้วก็มีเรื่องสำคัญที่ต้องย้ำกันไว้นิดหนึ่งนะครับว่านี่คือแบบจำลองนะครับไม่ใช่การทำนายอนาคต มันเป็นแค่เครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ดีขึ้นเท่านั้นเอง ไม่ใช่ลูกแก้ววิเศษที่จะบอกอนาคตได้เป๊ะๆ สุดท้ายนี้การวิเคราะห์ทั้งหมดก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับว่า ในยุคที่เศรษฐกิจโลกมันผันผวน และนโยบายการค้าก็ไม่แน่นอนแบบนี้ หรือว่าฐานการผลิตที่จับต้องได้ในประเทศตัวเองนี่แหละ ที่อาจจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคง และมีค่าที่สุดของบริษัทในอนาคตก็เป็นได้